นี่คือ <laughs> พวกเราก็มาเดินเล่นนะครับ เดินดูบรรยากาศแบบหมู่บ้านเนี่ย ก็คือตึกเก่าอ่ะมันจะมีแค่ฝั่งนี้ ที่พี่เขาบอกอะนะ เสียดายนะเขาบอกว่าแต่ก่อนอะมันมีตึกเก่าเยอะมากก็คือทั่วโพธารามเลยแต่ว่า 2509 อ่ะไฟไหม้ไปซีกหนึ่งเนาะ มันก็เลยทำให้เหลือแค่ซีกเดียวแล้วก็แบบ ไม่ค่อยเยอะอุ้ย ริมน้ำ เดี๋ยวค่อยลงไปเดินริมน้ำ มันดีตรงที่มันไม่มีรถเนาะ ไม่มีรถเลยอ่ะ <laughs> คือเราเดินเล่นได้ไง มีบ้านเก่ามาก มันเดินเล่นชิวๆได้ไงถ้ารถเยอะมันก็จะเดินลำบากไง ตอนนี้เราก็เดินแบบมาเรื่อยๆนะทุกคนเราก็มาคาเฟ่นี่ชื่อว่าบิสกิต 8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับน่ารักดีอยู่แบบริมแม่น้ำด้วยนี่ฝั่งด้านนี้ ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเดี๋ยว หาของกิน ทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับเครื่องดื่มอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็เป็น กาแฟปั่น นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้สักครู่ก่อนที่จะไปเช็คอิน ได้ขนมมาอีก2ชิ้นนะครับทุกคน น่ากินมากหอมมาก นี่ก็คือแบบเดี๋ยวนั่งกินนมนี่อุ้ยน่ากินเดี๋ยวดูก่อน ว้าว ว้าว กินกับกาแฟ เรียบร้อยทุกคนเราก็นั่งเล่นคาเฟ่กันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเดิน เดินเล่นกันต่อนะนี่คือถ้า เดินริมน้ำนี่ ย้อนกลับไปนิดเดียวตอนนั้นก็คือเป็นตลาดเป็นแบบเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะมี เป็น ถนนคนเดินแต่ว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยฝั่งนั้นก็มีแบบเยอะแยะเลย เราต้องเดินไปทางนี้ เดินตรงไปก็ได้